มือซ้ายเส้นคดเป็นธรรมชาติ ด้านหลังเป็นยันนะ หางยันเอียงซ้าย และมีรอยยักลึกต่อจากหางยันอย่างชัดเจน พระรุ่นนี้สร้างด้วยเนื้อสองประเภทคือ เนื้อผงเกสรบรรจุตะกรุดคู่ สร้างเพียง สามพัน องค์ และแบบพิเศษใส่ตะกรุดสามดอกอีกเพียง สิบ องค์เท่านั้น เนื้อผงใบลานบรรจุตะกรุดเดี่ยว สร้างจำนวน สองหมื่นสองพันสี่สิบ องค์ ผู้ที่บูชาต่างเล่าขานตรงกันว่า พระรุ่นนี้ให้ผลดีด้าน เมตตา โชคลาภ การเงิน โดยเฉพาะช่วยให้ปลดหนี้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ จึงไม่น่าแปลกใจที่หลายคนเมื่อปลดหนี้ได้แล้ว จะตามหาพระรุ่นนี้อีก แต่เหนือสิ่งอื่นใด หลวงปู่โต๊ะ